สวัสดีค่ะเจอกับแม่หมอไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเช็คดวงกันค่ะ กับการอัปเดตดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ปักหลังนี้ดวงของแต่ละท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนจะรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สำหรับคำทำนายชุดนี้ค่ะ เป็นคำทำนายแบบเปิดไพ่สดนะคะสำหรับท่านที่เกิดในแต่ละวัน อธิษฐานจิตมายังไพ่ค่ะทำให้ไพ่นั้นออกมาดีละเอียดถูกต้องด้วยนะคะ เริ่มต้นที่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ถือได้ว่ายังเป็นช่วงที่ยังคงเหน็ดเหนื่อยทั้งการเงิน การงาน อาจจะต้องวางแผนให้รัดกุมเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายโผล่มาแบบฟลุกๆ เป็นช่วงที่คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะ อาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับแผนสำรอง ซึ่งสถานการณ์ทั้งการเงินแล้วก็การงานค่อนข้างเปลี่ยนไว แต่ยังดีค่ะที่คุณมีแรงใจสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเติมพลังใจให้แก่กันได้ หรือคนที่มีบุตรก็มองหน้าลูกไว้เยอะๆ คุณจะได้รู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจด้วยค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะสำหรับปักหลังนี้นะคะ อาจจะต้อง รับผิดชอบตัวเองให้ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะ อย่าใจร้อนหงุดหงิดนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจ ช่วงนี้อาจจะรายจ่ายนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา ขอให้คุณระวังในเรื่องนี้ด้วย สำหรับพ่อค้าแม่ขายค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าขายดี แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของ ทุนหรือกำไรให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเข้าเนื้อได้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ หากมีอะไรที่ติดขัดค่ะ ก็อยากให้หันหน้าเข้าคุยกัน ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาเล็งคุณ แต่ก็ยังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ มาดูสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงสวีทวิทวิวมาก เพราะว่าดวงความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ความรักนะอยู่ที่ความเข้าใจรวมไปถึงคุณกับคู่นะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อีกทั้งคุณยังนะคะได้ของฝากของกินนะคะ แบบฟลุกๆอีก อาจจะมีรุ่นน้องรุ่นพี่ซื้อของฝากมาให้นะคะหมั่นเติมบุญนะคะหมั่นเติมบุญโดยการใส่บาตรสวดมนต์ภาวนาสมาธิค่ะเพราะว่าชาววันอังคารอาจจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายที่ปุบปับ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ในเรื่องของการงาน ให้คุณถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ แล้วก็มีสติ คุณจะผ่านในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ คนวันอังคารนะคะ ปักหลังนี้โชคดีนะ มีทั้งผู้ช่วยในเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็ความรัก เด่นทางด้านความรักมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธค่ะ เรียกได้ว่าปักหลังนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาค่อนข้างรุมเร้านะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย ส่วนของการงานระวังนะคะ มีคนเผลอหักหลังหรือไม่ซินเซียกับคุณนะคะ ก็อยากให้วางแผนรอบคอบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่าง เป็นโปรเจกต์ยักษ์ โปรเจกต์ใหญ่ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานหรือสมัครงานใหม่อยู่การสวดมนต์ภาวนาจะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ช่วงนี้คุณเหนื่อยนะ แต่คุณจะไม่ปิดปากออกมาค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ถือได้ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะ แต่คุณก็จะ balance มันได้ด้วยดีค่ะ ถัดไปค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ภาพรวมของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของการเจรจาค้าขาย รวมไปถึงอาจจะมีเพื่อนเก่าๆนะคะ ติดต่อกลับมา ระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาด้วย อาจจะมีคนที่ไม่จริงใจ หรืออาจจะมีเอกสารผิดพลาดได้บ้าง ภาพรวมยังคงใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะคะ ให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง balance ชีวิตให้ดีระหว่างการเงิน การงาน ความรักนะคะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเส้นทางหรือจุดมุ่งหมายที่คุณวางไว้ค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะ อยากให้เน้นในเรื่องของการทำบุญด้วยแสงสว่างนะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาววันศุกร์จะรู้สึกว่าค่อนข้างอุ่นใจอบอุ่นนะคะ อยู่กับครอบครัวหรือมีทริปเที่ยวค่อนข้างบ่อยนะคะ ระวังเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ปอดหูคอจมูกนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินตามอำเภอใจนะคะ ให้วางแผนให้ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์จะซื้อของใหญ่ของสนองนิดสนองกิเลสของคุณนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หากไม่รัดกุมในเรื่องของรายจ่ายค่ะ งบมักจะบานปลาย แล้วก็ทำให้คุณนะคะ รู้สึกเศร้าได้เลยทีเดียวค่ะ และสุดท้ายค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ภาพรวมนะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่คุณมีแรงใจที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือแฟนของคุณนะคะ ช่วงนี้จะน้อยใจเก่งนะคะ น้อยใจในโชคชะตาทั้งการเงิน การงาน ความรักนะคะ รู้สึกว่าเครียดจนนอนไม่หลับ หมอไอแนะนำให้เป็นการปล่อยปลาหรือสวดมนต์ภาวนาสมาธิจะดีกับตัวคุณเอง เพราะช่วงนี้อาจจะรู้สึกซึมๆเศร้าๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะจัดการกับปัญหายังไงด้วยนะคะ มีความเครียดเกิดขึ้น แต่ขอให้มีสติแล้วก็ทำบุญตามที่แจ้งไว้ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองนะคะ พบกับความสุขในเร็ววันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันค่ะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสาระดีๆในคลิปถัดไปหมอไอซ์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ